สวัสดีครับนี่โอ้ เป็นเด็กแก็บหนึ่งมือครับส่งน้ำให้เมีย พักไร เด็กแก็บหนึ่งวันครับหยุดสงกรานต์ไปกับบ้านของเขาดอกพี่น้องเอ้ย ส่งน้ำกันไป ส่งน้ำหมู่บ้านครับ อู้แดดร้อนไรพี่น้องเอ้ย